ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วใช่ไหมคะแม่ส้ม ค่ะ วันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ เนื่องจากว่าเรามีการสวดมนต์การพิจารณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ที่ทรงพิจารณาหลังการตรัสรู้แล้วนะแม่ อันเนี้ยหลังการตรัสรู้แล้ว อ่า พอตรัสรู้จบแล้ว พระองค์ก็มาพิจารณาว่าทำไมเอ่อพระองค์นั้นเนี่ยได้รวมทั้งสัตว์โลกทั้งปวงเนี่ยหมุนอยู่ในวัฏฏะนะคะ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็พิจารณาว่าเมื่อเราเนี่ยยังไม่ได้ญาณคืออะไร ชื่อกลุ่มอะชื่ออะไร
โพธิปักขิยธรรมสามเจ็ดประการ
ใช่เมื่อยังไม่ได้ญาณก็คือเมื่อยังไม่ได้โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะคะ เมื่อยังไม่ได้อย่างนี้นั้นเนี่ยเราจึงหมุนไปอยู่ในอะไรนั่นเองคะ
ในวัฏสงสาร
อ่า ในวัฏฏะสงสารใช่ไหมคะ วัฏฏะก็คือการเกิด
ความตายความเล่า
การมีชาติ ชรา
ความใจชรา
มรณะ โสกะปริเทวะ หรือการหมุนไปในขันธ์ธาตุอายตนะนะคะ เหล่านี้เขาเรียกว่าวัฏฏะ เมื่อไหร่ที่เรากล่าวถึงการหมุนไปของขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้เราเรียกว่าวัฏฏะ เพราะฉะนั้นวัฏฏะก็คือการหมุนไปของขันธ์ธาตุอายตนะนะคะ เอ่อ จะชอบอันไหนก็ได้ โอเคไหม จะชอบคำว่าขันธ์ห้านะคะแม่ ก็ถูกต้อง จะชอบอายตนะก็อย่างเดียวกัน เพียงแต่แยกว่าอายตนะภายใน อายตนะภายนอก บางคนเนี่ยทำไมพระองค์จึงแสดงอายตนะ เพราะอายตนะเนี่ยแม่คิดดูนะ จักขุโสตฆานะชิวหากายะ ใช่ไหมคะ แล้วก็มโน มโนเนี่ยเป็นส่วนของนามธรรม ถูกไหมคะ อ่า ส่วนจักขุเห็นอะไรนะเจ้าคะ อายตนะภายนอกคือ รูปนะคะ นะคะ คือสีนะคะ เอ่อ โสตะได้ยินอะไร เสียง ฆานะ นิมนต์ได้กลิ่น ชิวหาได้อะไรเจ้าคะ
อ่ารส
รส กาย
สัมผัส
โผฏฐัพพะนะเจ้าค่ะ โผฏฐัพพะมีธาตุกี่ธาตุ เว้นธาตุเดียว คือธาตุอะไรเจ้าคะ รู้ได้ทางใจ เว้นธาตุนั้นล่ะ ธาตุน้ำนะเจ้าค่ะ ธาตุสี่เนี่ย รู้ได้ทางใจมีธาตุเดียว คือธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ธาตุน้ำไม่ได้ จึงรู้โผฏฐัพพะ คำว่าโผฏฐัพพะเนี่ย มันต่างกับคำว่าสัมผัสนะ เพราะสัมผัสเนี่ยเป็นลักษณะของนามธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าโผฏฐัพพะที่เรารู้ได้มีอยู่สามธาตุเท่านั้น คือธาตุดิน แข็งอ่อน ถูกไหม
ครับ
อ่าหยาบ ละเอียดหนักแล้วก็เบาทำไมสิ่งเหล่านี้จึงมีลักษณะตรงข้ามเพราะมันยังเป็นสังคตะธรรมถูกไหมพวกสังคตะธรรมเนี่ยมันจะมีลักษณะตรงข้ามทั้งหมด
ปรุงแต่งปรุงแต่ง
นะแม่ ไม่ไม่ใช่ค่ะเมื่อมันมี ดีมันก็มีเลว
อ่า
ถูกไหมคะ อ่าเมื่อมีมิจฉาทิฏฐิมันก็มีสัมมาทิฏฐิ แต่พระนิพพานเนี่ยจะมีแค่ฝ่ายเดียวถูกไหมคือธรรมะที่เป็นพระนิพพานคือธรรมะที่ออกจากทุกข์นะคะแม่อ่ามีอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมคะจะไม่มีสอง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เราพูดบ่อยนะคะในรายการสนทนาธรรมจำได้ใช่ไหมแม่อ่านะคะอันนี้เราต้องจดจำเลยนะเราต้องจดจำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสังคตธาตุเนี่ยมันปรุงแต่งทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว แล้ว ยกเว้นอัพยากตะ แต่อัพยากตะเป็นกลางๆก็มีอยู่สองอีกใช่ไหมแม่ คือรูปกับนามแม่สังเกตไหมนามก็เป็นชาติกิริยาชาติวิบากถูกไหมอ่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีสองฝ่ายเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเลยอะไรที่เป็นสิ่งที่ยังเป็นสังคตะที่ปัจจัยปรุงแต่งอยู่นั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของธรรมะที่มีอยู่สองฝ่ายนะคะเป็นอย่างนี้เสมอ ค่ะอ่าเมื่อมีดีก็ต้องมี
ไม่ดี
ไม่ดีคือเลวเมื่อมีกรรมดำก็ต้องมี
กรรมขาว
กรรมขาวกรรมไม่ดำไม่ขาวเห็นไหม เป็นไปเพื่อการสิ้นกรรมมีอยู่อย่างเดียวเห็นไหม
เพื่อความสิ้นกับ
อ่าจะไม่มีบอกว่าเอ๊ะกรรมกรรมอะไรอีกอ่ะมันมีไม่ได้แล้วใช่ไหมคะแม่อ่ามันมีแต่ว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว คือกรรมที่เข้าไปกำหนดรู้ทุกข์ได้บริบูรณ์ใช่ไหมคะแม่ กรรมเมื่อกำหนดรู้ทุกข์ได้บริบูรณ์เนี่ยเราเห็นโทษของวัฏฏะไหม
เห็น
อ่าเห็นทุกโทษของขันธ์ธาตุอายตนะนะแม่นะแล้วเห็นเห็นโทษของปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับในสมุทยวาระถูกไหมอ่าเพราะมีแม่สังเกตไหมเมื่อมันมีผลมันก็ต้องมี
แล้วนะ เหตุ
เหตุเมื่อมีเหตุ
มีผล
ก็นำมาซึ่งผลถูกไหมคะมันสองอีกเหมือนกันเห็นไหม อ่าแต่พอนิโรธาวาระไม่มีละ ใช่ไหมคะมันจะมีอยู่ฝ่ายเดียวในนิโรธาวาระ ค่ะเข้าใจนะยัง อ่าเพราะฉะนั้นมันมี อะไรวาระนะเจ้าคะ วาระจะมีสองวาระในปฏิจจสมุปบาท สมุทยวาระใช่ไหมเจ้าคะกลับอะไรอีกนิดนึงดังๆเนี่ยโยมยื่นไป นี้
เอ่อนิโรธาวปาระ
สาธุสาธุสาธุท่านได้แสดงธรรมแล้วนะ คือใน ปฏิจจสมุปบาทรวมทั้งอริยสัจสี่นะคะเหมือนกันแม่ ห้ามหลับนะ อริยสัจสี่เนี่ยนำมาขยายก็กลายเป็นปฏิจจสมุปบาท ขยายออกมานะคะแล้วขยายต่อไปอีกก็เป็นปัจจัย ใช่ไหมคะปัจจัยยี่สิบสี่ปัจจัยห้าสิบกว่าปัจจัยอะไรเยอะแยะหลากหลายนะคะซึ่งมันมีนัยยะที่วิจิตรมากโอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ เราต้องจำนะแม่ จำแล้วค่อยเอาไปเพ่ง พอเพ่งปุ๊บเราก็จะไปไง เข้าใจ พอเข้าใจปุ๊บมันจะจำได้แม่เข้าใจไหมอะสมุทัยวาระคือวาระของการที่ยังเกิดอยู่นิโรธวาระก็คือวาระแห่งการดับถูกไหมมันก็จะมีฝ่ายเดียวมันแม่จะสังเกตเลยพอนิโรธวาระจะไม่มีว่านิโรธฝ่ายเกิดมีไหมไม่มีละถูกไหม แล้วจะมีความเป็นเหตุเป็นผลไหมไม่มีมันมีแต่การดับอย่างเดียวถูกไหมอ่ามันมีแต่ผลคือดับดับอะไรดับวัฏฏะ ดับวัฏฏะไปทีละขั้นถูกไหมคะโสดาปัตติมรรคก็ดับวัฏฏะ ที่เป็นไปใน กามภูมิที่เป็นอบายอ่ะอบายสี่ถูกไหมคะคืออะไรอบายสี่ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นะคะ เวลาตอบต้องค่อยๆคคิดนะคะไม่เอาตอบแบบนี้ไม่เอานะ สัตว์นรก เปรตอสุรกายเดรัจฉานเดรัจฉานเนี่ยเราเห็นได้ถูกไหมเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อเดรัจฉานนี้มันมีเยอะจริงๆเนาะแล้วพระองค์ตรัสเอาไว้ว่า สัตว์เนี่ยเป็นอนันต์นะแม่ แค่เดรัจฉานแม่เห็นได้ทุกตัวไหม
เห็นไม่ทุกตัว
อ่าบางตัวแม่ไม่ได้เรียนแบบหนูแม่ก็ไม่เห็นถูกไหมคะไฮดราอย่างเงี้ยแม่ก็จะไม่เห็นว่ามันมีหนวดขยุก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 เออ แล้วบางคนเนี่ยมีไอ้ตัวเหล่านี้อยู่ในร่างกายเยอะมากมันก็เป็นเหตุให้เกิดโรค อ่าเข้าใจเนาะอ่าทีนี้ เมื่อพระองค์พิจารณาเนี่ยนะคะอย่างนี้เนี่ย ว่าแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผู้ปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ อันนี้คือพระองค์แสดงอะไร
แสดงปฏิจจจิตตสมุปบาท
ใช่ค่ะปฏิจจสมุปบาทตรงไหนคืออันเนี้ย
ตัณหา
บอกว่าอ่าตัณหาคือตัว
ตัณหา
ตัวเหตุหรือตัวผล
ตัวเหตุ ตัณหาตัว ตัวเหตุนะ
ตัวเหตุถูกต้องตัณหาคือตัวเหตุนะ
ตัวเหตุ
ส่วนไอ้ตัวที่เลวร้ายที่สุดที่ทำให้ตัณหาเกิด ร่วมกันก็คืออวิชชาถูกไหม
วิชา
แต่อวิชชาเนี้ยเป็นตัวเริ่มต้นหรือเปล่า
ไม่ยังไม่เริ่มต้น
อ่าอวิชชาไม่ใช่ตัวเริ่มต้นอวิชชาก็มีปัจจัยถูกไหม
มีปัจจัย
มีอะไร มีนิวรณ์ห้าเป็นปัจจัยมีอะไรมีอาสวะเป็นปัจจัยมีตัณหาเป็นปัจจัยนะคะหมุนไปหมุนมาอยู่อย่างนี้ล่ะมันหมุนไปเป็นปัจจัยต่อกัน นะคะมีอีกเยอะนะคะที่ทำให้อวิชชาเกิด เนาะอ่านะคะอ่าทีนี้ ถ้าง่วง ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อกี้ขอเองนะ ขอตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นห้าม
อืม
ค่ะ บอกแล้วว่าให้นอนให้เต็มที่ ค่ะทีนี้ เมื่อตัณหาตัณหามีกี่อย่าง
ปัญหาร้อยแปดนะ
ตัณหาร้อยแปดแต่ตัณหาร้อยแปดนั้นเป็นไปในกามตัณหากับอะไร ตัณหาร้อยแปดนั้นคือส่วนใหญ่คือกามตัณหาทั้งนั้นเป็นชื่อนะคะเพราะว่าอะไรถึงเป็นกามตัณหาเป็นส่วนใหญ่ สัตว์โลกมันเกิดในกามภพรูปภพอรูปภพอันไหนมากกว่ากันเจ้าคะ กามภพรูปภพอรูปภพอันไหนเกิดมากกว่ากันเจ้าคะ
อ่ากามกามภพ
สาธุนะคะกามภพมีตั้งกี่ภพแม่มีอะไรบ้าง อบายสี่
อบายสี่
มนุษย์หนึ่งเทวดาหนึ่ง เห็นไหม โทษเทวดาหนึ่งถูกไหมเนี่ย
ไม่ได้
พยักหน้าได้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เทวดามี
คำคำว่าเทวดาแค่นี้ไม่ไม่ได้มองว่าหนึ่งไม่ได้คิด
อ๋อค่ะ
หนึ่งนะคำว่าเทวดา
สาธุ
อ่า
เทวดามีหนึ่งกลุ่มอ่าแต่มีกี่ชั้นมีหกชั้นนะคะอ่ามีหกชั้นอันนี้เป็นกามภพนะแม่นะ ฟังแล้วเข้าไปไหนเนี่ยเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
เอาใจฟังนะ
เห็นภาพในภาพในผังในผัง
อ่าต้องให้นึกภาพให้ออกนะคะแม่
ภาพในผัง
อ่าต้องนึกภาพนะ
อืม
บอกแล้ว ถ้า ถ้าไม่ฟังให้เป็นภาพ บางคนเนี่ยเขาเพ่งถึงจะเนี่ยเขาเพ่งอย่างนี้ แล้วเอามาเขียนนะคะเนี่ยเขาจะเพ่งอย่างหนูเนี่ยหนูจะเพ่ง
อืม
หนูจะเพ่ง ไม่ใช่ว่าหนูท่องแล้วหนูไม่เพ่งค่ะต้องเพ่ง มีลูกชายของพี่สิงตานะ
อืม
สุดยอดมากเลย
อืม
เล่าไปแล้วแหละ คือ แม่ก็ คือพี่เขาก็โทรไป
อ๋อ
จากเมืองไทยเนาะอยู่อเมริกาพี่เขาบอกว่าลูกคือพี่บอกว่าให้เจริญเมตตาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ลูกเจริญเมตตาบ้างหรือเปล่าเขาก็รับบอกว่าเจริญนะแล้วลูก เขาก็เล่าเขาก็เล่าว่า เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาก็ทำไปเพราะแม่
อืม
บอกเนาะ
อืม
ทำไปเพราะแม่บอก เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าต่อมาผมคิดขึ้นได้
อืม
ว่าโอ้เวลามันเสียเท่ากันเป๊ะเลย
อืม
แม่เข้าใจแล้วยัง เวลาเสียเท่ากันเป๊ะ แล้วทำไมผมไม่ทำให้ดีที่สุด
อืม
อ่าเนี่ยเจ้าค่ะเวลาเราเนี่ยเสียเท่ากันทุกอย่างเลยใช่ไหมเจ้าค่ะเนี่ยเนี่ยแค่ครับอย่างเนี้ยนี่คือการแสดงธรรมเกื้อกูลต่อกันแล้ว
อืม อืมตอบ
นะคะเวลาเท่ากันเป๊ะแล้วทำไมผมจะไม่ตั้งใจล่ะครับแม่
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยผมตอนแรกท่านเขาก็ทำแบบ ทำตามแม่บอกอะนะความตั้งใจมันก็ไม่เต็มร้อย ต่อมาเนี่ยเขาคิดขึ้นมาปุ๊บ ไม่ไม่ได้นานนะแม่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเดือนเป็นปีนะเขา
อืม
เป็นคนมีบุญอะสั่งสมบุญเอาไว้อะนะจะสวดมนต์จะอะไรหรือจะอะไรเนี่ยเขาจะตั้งใจเต็มร้อย
ใช่ใช่ อืม
เขาก็พิจารณาอ่ะแล้วที่เรียนทำไมยังตั้งใจได้เห็นปานนี้เนาะ
อืมใช่
ทำงานก็ตั้งใจเต็มร้อยแล้วนี่
มีการสอบไงมีการสอบก็เลยตั้งใจแต่หาไม่ไหว่า
ใช่ นี่นี่สอบยิ่งกว่าสอบเนี่ยสอบเพื่อดับภพ
การ เออยิ่งกว่า ระดับครบเลย
แล้วสอบเพื่อสุคติ
อืม
ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นการสอบเพื่อสุคติ
ใช่
นะอันนู้นเนี่ยสอบเพื่อแค่ ทำ
การมากามโลก
อ่าเพื่อหาข้าวกินไปมื้อมื้อหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ใช่คนกินเยอะด้วย
อืม
อ่าเขาไม่ใช่คนกินเยอะ เขาดูแลสุขภาพนะ เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยแม่ผมก็เลยเริ่มใหม่ ตอนแรกก็แผ่เมตตาไป ทีเดียวอ่ะปลื้ดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ากลัวจะเสียเวลา ต่อมาเริ่มใหม่ โดยการที่เริ่มได้แผ่ตัวเองเสร็จแล้วจนใจฉ่ำแล้วก็แผ่ไปใน คนในครอบครัวเห็นไหมแม่ เขาไล่สเต็ปเลยนะ แผ่ไปในคนในครอบครัวพ่อแม่ก่อนนะพอใจเขาเป็นสุขแล้วแผ่ไปในพ่อแม่อันนี้ไม่ใช่แบบเมตตาฌานนะที่ต้องเป็นสเต็ปอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอ่าอันนี้แผ่ไปในพ่อแม่คนในบ้านนะแล้วก็แผ่ไปในหมู่บ้านนั้นแล้วเขาก็แผ่ไล่ไปเรื่อยๆในกรุงเทพในต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วเขาก็ไล่ไป เขาบอกว่าผมทำทีละวันนะครับแม่
อืม
อ่าวันนี้ผมแผ่ไปในคนในครอบครัว วันต่อมาแผ่ไปในคนในหมู่บ้านที่เขาอยู่แหละแถวซอยนั้นน่ะนะคะอ่าแผ่แผ่มาประเทศไทยอ่ะนะคะแล้วก็แผ่ไปเรื่อยๆตามลำดับ เห็นไหมคะแม่ว่าคนที่จะปรารถนาบุญเนี่ยเขาต้องคิด
ตลอด
นี่นี่ขนาดที่เขาไม่ไม่ได้นั่นนะไม่ได้คิดว่า
ไม่ได้มาเรียนไม่ได้มาศึกษา
ไม่เลยไม่ได้เลยเพียงแต่แม่ขอร้องเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ว่า
ทำงานหาเงินอย่างเดียว
ไปอยู่ใหม่ๆแล้วก็ปัญหาที่ที่เขาขอเงินไปให้เพื่อนเพื่อนกำลังจะตายบอกว่าเป็นมะเร็งติดหนี้อยู่
อืม
เอ่อห้าแสนมั้ง
อืม
ตายไม่เป็นสุข
อืม
ก็เลยโทรมาหาพี่เขาพี่ก็บอกว่าเออลูก เงินเรามีอยู่ล้านเดียวนะตอนนั้นมันไอ้นั่นไง ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอ๋อ
เออเหลืออยู่แค่เนี้ย แม่ขอใช้ให้เพื่อนก่อนดูสิเนี่ย คนอย่างเนี้ยมันจึงควรที่จะเป็นคนเจริญถูกไหม
อืม
อ่าห้าล้านหนึ่งจริงๆเนี่ยไว้สำหรับค่าเทอมลูกเพราะยังไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงแล้วเป็นหนี้อยู่เต็มที่อ่ะ แม่คิดดูนะ ก็ลูกก็บอกว่าแม่เอาไปเลยเดี๋ยวผมจะพยายามหางานทำเพื่อเรียนเอง นี่เห็นไหมลูกแล้วพี่เขาก็ขอลูกสาวด้วยเพราะว่านี้เป็นเงินทั้งของลูกชายแล้วก็ลูกสาวอะเนาะ ลูกสาวก็บอกว่า เออแม่เอาไปแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร ถ้าเงินไม่พอหนูกลับประเทศไทยไปเรียนประเทศไทยก็ได้ นี่ไง คือความเสียสละเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งของพี่เขาและครอบของลูกทั้งสองอะนะ ด้วยเหตุนี้ครอบครัวเนี้ยจึงเป็นครอบครัวที่ว่า เอออะไรมันก็ไม่ไม่ตกต่ำอะนะ
อืม
ไปมีครอบครัว นะคะ อย่างฝ่ายหญิง ยี่สิบล้าน ที่ดินอีกเท่าไหร่แล้วหลานเรียน นะออกให้หมดฝ่ายฝ่ายสามีนะฝ่ายสามีก็ทำงานอยู่กับพระเทพนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาแบบฝ่ายลูกชายก็โอ้โห อลังการ นะอาจารย์ตั้งบริษัทให้ทำงานเลย นะคะแล้วก็ให้ดูแลอยู่ในประเทศไทย นะคะให้ทีมเป็นก้อนๆไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่นะคะฝรั่งฝรั่ง อ่ะ นี้เราเห็นแล้วนะว่ากระแสของชีวิตของคนที่เสียสละเมื่อมองถึงผู้อื่นเป็นหลักเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าความไม่ตกต่ำเนี่ยจะเกิดขึ้นกับครอบครัวนั้น นะคะแล้วมันไม่ใช่ คือไม่ใช่พี่เขาคิดคนเดียว
อืม
เขาให้ลูกมีส่วนเพราะทรัพย์เหล่านี้เขาเตรียมไว้เพื่อลูกโอเคนะคะ อ่า
เหมา พูดอะไร
ค่ะทีนี้ อ่ะ เราดูต่อนะคะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปเนี่ย แม่อธิบายได้ไหมการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป
ไป มันเกิดทุกความทุกข์ก็เด็ก ชาติชราพยาธิมรณะเนี่ย
ชาติมันเป็นทุกข์ยังไงอ่ะอ่ะ
เออเกิดมาก็
ชาติมันเป็นทุกข์ยังไง
เออชาติ ชาติเกิดมาเป็นเป็นเป็นคน
เป็นทุกข์อย่างไร
เป็นทุกอย่างไร ก็เป็นเป็นคนที่มีชีวิตนะใช่ไหมชาติ ผู้ที่มีชีวิตทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งคนนั้น มันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย
ชาติเป็นทุกข์เพราะนำมาซึ่ง
อ่า
การแสวงหาอาหาร
อ่า
นะ การแสวงหาอาหารซึ่งเป็นข้อหนึ่งของสังเวคธรรมนะแม่
หาหา ใช่ค่ะ
เพราะการแสวงหาอาหารเนี่ยนำมาซึ่ง ทุจริต
อืม
เป็นส่วนใหญ่นะแม่
อ่า
อ่ะอย่างที่หนูเล่าแล้วเล่าอีกว่าถ้าหนูเป็นครูเนี่ยแม่ มันเป็นอาชีพสุจริตมากเลยใช่ไหมเป็นหมอก็เหมือนกัน
อ่า
แต่ถามว่าหนูไม่รู้บุญไม่รู้บาปอะไรเลยสอนไปเพราะอยากได้เงินเดือนอะ
อืม
ตกลงมันมัน
ก็เป็นบาปไปด้วย
ดูดูเหมือนสุจริตนะแต่สำหรับการที่จะออกจากวัฏฏะเนี่ยตรงนี้ใจเราต้องเป็นกุศล
เออ อ่า
รวมทั้งขณะนี้ด้วยที่ร่วมกันศึกษาและก็สนทนาธรรมเนี่ยแม่
ใจสำคัญ
ใจต้องเป็นกุศล
ใจสำคัญ
มีความผ่องใสมากน้อยแค่ไหนจำได้ไหมที่สอนลูกเชีย
อืม
กับท่านเนนอะว่าเออใจใจเป็นยังไงลูกก็คือให้เขารู้จักลักษณะของศรัทธา จำได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการที่ว่า เออมันนำมาซึ่งทุกอย่าง ที่เป็น ทุกข์ ทั้งสิ้นถูกไหม ทุกข์ทั้งสิ้นเวทนาเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์
สุขเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์
เวทนาที่เป็นสุขก็เป็นทุกข์เป็นวิปริณามทุกข์ ถูกไหมคะอ่าเวทนาที่เป็นทุกข์ก็เป็นทุกขทุกข์ นะคะเวทนาที่เป็นอุเบกขาก็เป็นสังขารทุกข์ เห็นไหมว่า มันนำมาซึ่งทุกข์ ใช่ไหมแล้วเวทนาเป็นปัจจัยแก่อะไรล่ะ ตัณหา
ปัญหา
ถูกไหมคะ อ่ะแล้วเวทนาเนี่ยทำไมเราชอบเวทนานั้นเวทนานี้เพราะเรามี
ตัณหา
สัญญาที่จำได้
สัญญา
ว่าเวทนาเนี้ยมันเป็นเวทนาที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุข เวทนานี้ทำนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ว่าสุขและทุกข์เป็น
เป็นตัณหาเป็นเป็น
เป็นที่ตั้งของตัณหา
ของ
ตัณหาฝ่ายอยากได้ตัณหาฝ่าย
การ
ผลักไส
ใจ
ไม่อยากได้สิ่งนั้นจำได้ไหมอ่ะอันเนี้ย มันคือตัณหาทั้งสิ้นนะ ไม่อยากได้อ่ะ คืออยากอีกอย่างหนึ่ง
อยากเขาไม่ก็จะอยาก
อยากอีกอย่างหนึ่ง
คำว่าอยากเนี่ยแหละ
อ่า
มันทุกอย่าง อยาก
อยากอีกอย่าง
ไม่
แต่ไม่อยากอีกอย่างหนึ่งมันคือตัณหาสองฝ่าย เห็นไหมตัณหาอยากกับตัณหา
ไม่อยาก
ไม่อยากก็คือตัณหานั่นเอง
นั่นเอง
อือฮึ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็พูดบ่อยอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ พูดบ่อยอยู่ช่วงหนึ่ง อ่ะทีนี้ เราก็ดูต่อว่าเมื่อมีชาติทุกข์นำมาซึ่งเวทนาสัญญาสังขาร
นี่เลย
สังขารเนี่ยคืออะไร
สังขารก็เป็นนามธรรม
สังขารคืออะไรเป็นนามธรรมถูกต้อง
นามธรรม
เป็นนามธรรมที่เป็นจิตเจตสิก หรือรูป
เจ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  เจเจเจตสิก
เป็น เจตสิกค่ะ สังขารเพราะเราพูดขันธ์ห้าแม่สังเกตไหมเมื่อกี้ หนูพูดเวทนาและหนูพูดสัญญาละ ตอนนี้สังขารตัวนี้คือเจตสิกกี่ดวง
ห้าสิบดวง
ห้าสิบดวงเว้นอะไร
เว้นเว้นเวทนาเว้นเวทนาวิน เวทนาวิญญาณ
เว้นเวทนากับสัญญานะคะเพราะว่าอันนี้คือเจตสิกมีห้าสิบสอง
อ่า
เจตสิกห้าสิบสองก็ต้องเว้น
เวทนาสัญญา
เวทนากับสัญญานะคะต่อไป
สัญญา เอ๊ะไม่ใช่ เว้น
เวทนากับสัญญาเจตสิกมีห้าสิบสอง
อ่าสองอ่า
เดี๋ยวต้องเข้ากลุ่มละอันนี้ต้องเข้าฟังละ
อ่า
จะอ้างเจ้านั่นให้มันบาปไม่ได้ละไอ้ตัวเล็ก อืมเดี๋ยวมันจะเป็นบาป เปล่า อ้าว ทีนี้เว้นเวทนากับสัญญานะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ รูป เวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็วิญญาณขันธ์ห้าใช่ไหมกำลังพูดถึงขันธ์ห้าอยู่
ขันธ์ห้า
เพราะกล่าวตั้งแต่เวทนาแล้ว กล่าวตั้งแต่สัญญาแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่ตามมาคือสังขาร สังขารมีทั้ง ฝ่ายอะไร
สังขาร
มีฝ่ายดีอย่างเดียวหรือฝ่ายดีและไม่ดี
ฝ่าย ฝ่ายไม่ดีด้วย
ฝ่ายไม่ดีด้วยมีฝ่ายที่เป็นกลางๆด้วยไหม
มีขา มีด้วยนะ มี
ตัวสังขารห้าสิบดวงเนี่ยแม่เรียนแล้วแน่นอนอันนี้ ถามว่ามี ฝ่ายที่ กลางๆได้ไหมคำว่ากลางๆในที่นี้เข้าพวก เข้าพวกฝ่ายดีก็จะเป็นฝ่ายดีเข้าพวกฝ่ายเสียก็จะเป็นฝ่ายเสีย หนูจะไม่ถามท่าน
อืม
มีไหม
สังขารปรุงแต่งใช่ไหมสังขารปรุงแต่ง
อือฮึ ใช่ค่ะ
แต่งแต่งดีแต่งแต่งไม่ดี
สังขารในห้าสิบดวงเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
มีผัสสะเจตนาเอกคตาชีวิตตินทรีย์มนสิการ แม่ต้องนึกให้ได้นะ
ก็มีมี
เจ็ดดวงเนี้ยเข้าได้ทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี
สัง
ฝ่ายที่เป็นกลาง
สังขารที่มันมันก็รวมทั้ง
อ่ะเดี๋ยว
บุญกุศล
อ่ะแม่แม่
เออเป็นกุศล
อันนี้ก่อน
เอาหนังสือมาดูเอาชีเอาชีมาดู
ใช่หนูจะให้แม่ดู
อะไรดู
นิมนต์ชีต
ไอ้ไอ้ชีอาจารย์
หนูให้ไปแล้วนะ
ดูภาพดูภาพมันมีแล้วไง
อ่าฮะ
โสภณจิตยี่สิบห้าดวงใช่ไหม
ใช่
เออมันก็มีมีกลางๆมัชฌิมา
เดี๋ยว อันไหน ไหนเนี่ย อ่ะ
อะอะไร
อ่ะ
อะไรดูอะไร
เอาตายละ ไหน
ดูอะไร
ไหนไม่ไม่
เปิดเน็ตเหรอ
ไม่ใช่จะปิด ปิด
อ๋อปิดเอาปิด
ปิดก่อน หนูไปแตะอะไร ปิดแล้วมั้ง
ยังเดี๋ยวต้องดูเปิดดูก่อน ยังไม่ปิด